สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมทุกท่านนะคะ เข้าสู่รายการ Zoom Idol ค่ะ ซึ่งทุกท่านนั้นก็จะได้มีโอกาสมารับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ ของ Idol ที่มาจากหลากหลายวงการอาชีพเลยค่ะ มาแบ่งปันเรื่องราวดีๆ ประสบการณ์ในการดำเนินชีวิต โดยนำธรรมะขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า และคำสอนของยอดมหาปูชนียาจารย์ไปปรับใช้ และชีวิตมีความสุขและก็ประสบกับความสำเร็จค่ะ ซึ่งคุณผู้ชมนะคะก็สามารถติดตามรับชมรายการ Zoom Idol ได้นะคะ ทางห้อง Zoom ค่ะ ที่ลิงก์ zoom ศูนย์เจ็ดสอง ดอท คอม และที่เว็บไซต์ จี บี เอ็น ยู เอส ดอท คอม ค่ะ ซึ่ง Zoom Idol ของเราในวันนี้นะคะ เป็นนักสร้างบารมีค่ะ จากประเทศเดนมาร์กเลยค่ะ ที่ได้มีโอกาสมารู้จักคำสอนของมหาปูชนียาจารย์และที่สำคัญเกิดความรักในการประพฤติปฏิบัติธรรม แล้วก็รักในการที่จะเชิญชวนคนรู้จักนะคะ ให้มาปฏิบัติธรรมด้วยกันอีกด้วยนะคะ วันนี้ก็พร้อมแล้วค่ะ ที่จะนำเรื่องราวดีๆแบบนี้มาแบ่งปันให้กับสมาชิกซูมได้รับฟังกันด้วยนะคะ ขอต้อนรับคุณมณีวรรณแก้วการมิคเคลเซ่น พนักพนักงานโรงงานผลิตเครื่องมือแพทย์ และผู้มีบุญจากวัดพระธรรมกายคอซัวลุสโก ประเทศเดนมาร์ก หรือว่าพี่วันค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะพิธีกรและสวัสดีสมาชิกซูมทั่วโลกทุกท่านค่ะ
ค่ะนะคะ นี่นะคะ ต้องบอกว่าเป็นชมหน้าของผู้มีบุญนะคะ ที่เอ่อบอกว่าสดชื่นแจ่มใสเลยวันนี้เราจะได้มีโอกาสมาคุยเรื่องราวดีๆกันนะคะ ทีนี้ค่ะเอ่อพี่วันนะคะ อยากจะสอบถามก่อนที่จะมีใบหน้าที่ยิ้มแย้มแจ่มใสแบบนี้เนี่ยนะคะ ตัวตนค่ะก่อนที่จะรู้จักกับวัดพระธรรมกายอัธยาศัย หรือว่าความสุขในชีวิตเป็นยังไงบ้างคะ
ก็คือว่าก่อนที่จะเข้าวัดใช่ไหมคะ ก็ แต่ก่อนที่จะเข้าวัดก็นั่งสมาธิมาก่อนค่ะ
อืม
แต่แต่ว่านั่งสมาธิแบบอื่นค่ะ ทั้ง ครอบครัวค่ะ
อืม
แล้วพอ ค่ะ แล้วมีพี่กัลยาณมิตรค่ะเขามาชวนบอก เอ่อทางเขาโทรศัพท์มาบ่อยมาก มาชวนเข้าวัด แต่ว่าบอกว่าพี่ หนูน่ะนั่งสมาธิแล้ว
อืม
ค่ะเขาบอกว่าเขาอยากให้ศึกษาเขาเขาก็เลย เขาก็เลย บอกบุญแล้วก็มีหนังสืออยู่ในบุญมาให้ที่บ้านค่ะ
อืม
แล้วก็เลยได้อ่านแล้วก็ทำความเข้าใจก็โอ้ดีมากเลยเพราะว่าเป็นของพระพุทธศาสนาค่ะเพราะว่าที่นั่งสมาธิ
อืม
มาแล้วนั้น แบบว่าสายอื่นค่ะมันไม่ใช่ทางพุทธศาสนาค่ะ
อืม อ๋อทีนี้ต้องสอบถามความประทับใจที่อ่านหนังสืออยู่ในบุญครั้งแรกพอจำได้ไหมคะว่าเรื่องที่แบบ พี่วันชอบเลยคือเรื่องอะไรคะ
คือว่าเปิดไป แบบว่า คำ พูดของหลวงพ่อว่ายิ้มแล้วรวยนี่ทำให้เราแบบอืม แบบ มันเป็นอะไรที่เราไม่เคยได้ยินนะคะยิ้มแล้วรวย
อืม
มีด้วยเหรออย่างนี้
อืม
ค่ะ ค่ะก็เลยประทับใจคำนั้นมากแล้วก็ ที่หลวงพ่อว่าเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วย
อืม
คำนี้เพราะว่าเราชอบนั่งสมาธิอยู่แล้วค่ะก็เลยว่าอืมดีจริงๆที่จะได้ช่วยให้คนทั้งโลกเขามีความสุขด้วยค่ะ
อื ม โอ้
ค่ะ
ทีนี้ต้องย้อนถามกลับไปนะคะว่าทำไมพี่วันถึงมีความรู้สึกว่าหรือว่าชอบในการที่จะปฏิบัติธรรมเพราะว่าผูกพันกับพระพุทธศาสนาตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะหรือว่ายังไงบ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะถ้าย้อนหลังก็ถ้าย้อนไป ก็คือว่าสมัยเด็กเวลามีงานกิจกรรมงานวัดอะไรใช่ไหมคะก็คุณพ่อท่านจะไปช่วยงานวัดแล้วก็เราเป็นเด็กนักเรียน เล็กๆตอนนั้นก็ไปช่วยปัดกวาดไปช่วย
อืม
เก็บใบมงใบไม้อะไรอย่างนี้ค่ะแล้วมีวันหนึ่งคุณพ่อเรียกว่า ลูกมานี่หน่อย แล้วก็ ท่านก็หยิบหยิบเงินให้นะคะแล้วก็ให้ถวายหลวงตาที่ที่วัดในหมู่บ้าน ตั้งแต่นั้นมาเราแบบ แบบปลื้มมากแล้ว
อืม
เหมือนกับว่าเราจำวันนั้นเหมือนกับมันเกิดขึ้นแบบ อยู่ในใจเราตลอดเลยค่ะ
อืม
ค่ะ แล้วทีนี้เรา พอได้มาอยู่พอโตมาเราก็ ก็เราก็ไปวัดธรรมดาเราก็ไปวัด ตามปกติตามที่เราในหมู่บ้านอะไรอย่างนี้ค่ะแต่พอย้าย
อืม อืม
มาอยู่กรุงเทพเราก็ห่างเหินวัดอะไรอย่างนี้ค่ะ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะ
อืมก็เลยอาจจะผ่านช่วงไปในการที่จะได้สั่งสมบุญแล้วจุดเริ่มต้นก็คือรู้จักกับวัดพระธรรมกายเพราะว่ามีพี่มาแนะนำแล้วก็เอาหนังสืออยู่ในบุญมาให้
ใช่ ค่ะ ค่ะค่ะก็ ค่ะใช่พี่กัลยาณมิตรก็คือเออพี่ เบญจมาศโดนปราการค่ะ
อื
ค่ะ
มอ่าแล้วตอนนั้นพอเราอ่านหนังสือแล้วประทับใจในอ่าคำสอนของหลวงพ่อคุณครูไม่ใหญ่แล้วค่ะ
นั่นแหละ ค่ะ ทำค่ะใช่
แล้วมีโอกาสเดินทางมาวัดพระธรรมกายที่เอ่อที่เดนมาร์กยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็ตอนแรกยังยังยังไม่มีวัดค่ะ
อืม
ตอนแรกยังไม่มีวัดทีนี้พี่เขาก็พี่ก็ชวน เขามีจัดบูชาข้าวพระที่บ้านอะไรอย่างนี้เราก็ชวนเอามณีวันมาร่วมอะไรอย่างนี้โอ้ค่ะพี่ต้องไปกี่โมงอะไรอย่างนี้ก็ไปกลางคืนใช่ไหมคะก็ไปที่บ้านพี่เขาก็ แต่สมัยนั้นตอนนั้นมันเป็นสองพันห้าร้อยสี่สิบหกประมาณนั้น ก่อนที่จะมีวัดที่เดนมาร์กนะคะก็
อืม
บูชาข้าวพระทางอินเทอร์เน็ตทาง
ค่ะ
ทางโทรศัพท์ค่ะบ้านพี่ค่ะนั่นแหละยังไม่มี
อืม
เอ่ออะไรถึงขนาดนี้ค่ะ
โอ้แล้วทีนี้
เออค่ะ
ขนาดยังไม่มีอะไรเลยแล้วทำไมพี่วันถึงอยากไปอะคะเออต้องถามแบบนี้เลยเพราะมันไม่มีอะไรที่เป็นความสะดวกหรือว่ามันไม่ได้มีอะไรที่เป็นหลักแหล่งหรือว่าเป็นวัดเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ เพราะว่า ค่ะเพราะว่าคำว่าบูชาข้าวพระนี่แบบว่าเราก็เคยตอนเด็กก็มีว่าโอเคเราถวายข้าวพระใช่ไหมคะแต่ว่านี่บูชาข้าวพระโอ้มีอย่างนี้ด้วยเหรออะไรอย่างนี้ทำให้ใจแบบอืมเออดีสิพี่เขาก็แล้วก็อ่านหนังสืออยู่ในบุญ
อืม อืม
เกี่ยวกับเรื่องบูชาข้าวพระใช่ไหมคะก็ได้บุญใหญ่อะไรอย่างนี้เราก็ทำให้เรายิ่งค่ะนั่นแหละ
อืม อยากมาใช่ไหมคะ
ได้ อยากมาค่ะค่ะ
อืม
แล้วก็ได้สะสมบุญด้วยค่ะเพราะตอนนั้นเรายังไม่ได้ลึกซึ้งเรื่องบุญเท่าไหร่ค่ะ
อืมทีนี้พอมา อ๋อ ค่ะที่
พอได้รู้จัก ได้อ่านหนังสือแล้วรู้อ๋อบุญเป็นยังไงอะไรอย่างนี้ค่ะ
อืม ค่ะ
ค่ะ
ทีนี้พอมาแล้วประทับใจอะไรบ้างคะ
ประทับใจ ตอนตอนตอนแรกใช่ไหมคะเพราะว่าเรายังไม่ได้ไปวัดเอ่อที่เมืองไทยหรือว่ามาที่ไหนเราก็
ค่ะ อืม
เอ่อพี่เขาก็ให้เราฟังเอ่อ DMZ อะค่ะนั่นแหละเขาก็ค่ะก็ประทับใจเกี่ยวกับคำสอนหลวงพ่อ แล้วก็ประทับใจคำ คำสอนของคุณยายอาจารย์ค่ะ
อืม
ที่เกี่ยวกับวัฒนธรรมคุณยายอย่างนี้ค่ะ โอ้ดีมากเลยค่ะอืม
เรื่องอะไรบ้างคะวัฒนธรรมคุณยายที่พี่วันรู้สึกอยู่ในใจตลอดเวลาหรือว่าจำได้เลยค่ะ
ก็คือว่า เอ่อการทำความสะอาด
อืม
บ้านต้องมีระเบียบเรียบร้อยค่ะเพราะว่า มันเป็นทางมาของทรัพย์ค่ะนั่นแหละก็เลยแบบอืมทำให้เราแบบค่ะนั่นแหละสิ่งนั้นแหละที่
อืม
ค่ะ
อืมแล้วทีนี้พอได้มีโอกาสมาวัดมามาเริ่มบุกเบิกดีกว่านะคะต้องใช้คำว่าเริ่มบุกเบิกเพราะว่ามาตั้งแต่ยังไม่มีวัดเลยแล้วอะไรเป็น
ทำให้เราแบบ ค่ะ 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 ค่ะ
สิ่งที่ทำให้พี่วันกับหมู่คณะรู้สึกว่าอยากที่จะมีวัดแล้ววิธีการในการที่จะช่วยกันบุกเบิกสร้างวัดเป็นยังไงบ้างคะ
ก็ ก็คือว่าพี่พี่เอ่อเบญจมาศเขาจะเป็นคนรวบรวมคนใช่ไหมคะแล้วก็เราก็
อืม
โอเคพี่เขาบอกว่าเออนั่นแหละถ้าเรารวมคนได้เยอะเราก็สามอาจจะมีวัดได้ใช่ไหมคะแล้วก็ก็ช่วยกันนั่นแหละค่ะพี่เขาว่าอะไรก็ว่าตามกันค่ะ
อืม อืมช่วยกันทำอะไรยังไงบ้างคะพี่วัน
นั่นแหละแล้วก็เลย ค่ะตอนตอนนั้นก็พระอาจารย์ท่านท่านมาที่เดนมาร์กค่ะนั่นแหละ แล้วช่วงหนึ่งที่ ก่อนที่พระอาจารย์มาก็คือว่าปี ปีสี่เจ็ดหรือ ก็หลวงพ่อทัตตะท่านได้มาที่เดนมาร์ก
อืม
แล้วก็มาบ้านของพี่กัลยาณมิตรค่ะ แล้ว แล้ววันนั้นก็พอดีเรามีจะก็มีฝรั่งมั่งบางคนก็มีฝรั่งสี่ห้าคนแล้วก็มีคนไทยที่เรารวมกัน ทีนี้ ก็เป็นโอกาสก็คือว่าได้มีโอกาสที่ ช่วย หลวงพ่อแปลค่ะวันนั้นปลื้มมากค่ะนั่นแหละก่อนที่จะไปก็อธิษฐานขอคุณยายคุณยายเจ้าค่ะขอให้ลูกได้
อืม
ช่วยงานหลวงพ่อให้ดีที่สุดค่ะวันนั้นค่ะ
อืม อ
ก็คือืว่าได้แปลตามเสียงของหลวงพ่อทัตตะค่ะ
ม อืมนะคะก็คือต้อนรับชาวต่างชาติ
ท่านก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
อืม ค่ะแล้วทีนี้เห็นบอกว่านอกจากตัวเองรู้สึกว่าปลื้มใจกับการทำหน้าที่แล้วก็ไปเชิญชวนคุณพ่อบ้านข้างกายให้ได้มีโอกาสด้วยเราอธิบายให้เขาฟังยังไงคะเขาถึงเข้าใจในสิ่งที่เป็นวัฒนธรรมชาวพุทธหรือว่าพระพุทธศาสนาแล้วก็อยากที่จะมีโอกาสได้สั่งสมบุญหรือว่ามาทำกิจกรรมต่างๆร่วมกันนะคะ
ค่ะ ค่ะ ก็ พอดีโชคดีมากที่พ่อบ้านเขาก็ได้นั่งสมาธิมาก่อนแล้วทีนี้เราอธิบายเรื่องเกี่ยวกับพระพุทธศาสนาเขาก็เข้าใจง่ายมากขึ้นแล้วพอเขาได้ดูเทปของหลวงพ่อทัตตะ
อืม
ใช่ไหมคะเกี่ยวกับ พอเราได้ติดตั้ง DMZ แล้วก็จะมีแบบเอ่อเกี่ยวกับกฎแห่งกรรมอะไรอย่างนี้แล้วก็หลวงพ่อท่านสอนดีมากในค่ะ แล้ว เราก็คอยอธิบายบอกเขา
อืม
ค่ะ เราก็ไม่ใช่จะเก่งภาษาแต่ว่าเราก็คอยค่ะนั่นแหละ
อืมคอยทำหน้าที่กัลยาณมิตร
คอยเป็นกล ค่ะ
อืม
ใช่ค่ะนั่นแหละ
อืม เห็นบอกว่ามีความเข้าใจมากขึ้นแล้วก็อย่างที่เห็นในภาพเลยว่าพากันไปติดตั้งจานดาวธรรมเพราะว่าฟังธรรมแล้วมีความสุขตรงนี้อยากให้เล่าให้ฟังหน่อยค่ะว่าไปทำหน้าที่กันยังไงบ้างคะติดตั้งจานดาวธรรมเนี่ยค่ะ
เขาก็ได้เข้าใจ ค่ะ ค่ะ ค่ะช่วงนั้นก็ก็สนุกมากค่ะเพราะว่า ก็ก็ที่บ้านพอดี มีรถสองคันก็ได้พาพระอาจารย์ไปด้วยแล้วก็พระอาจารย์ท่านมาที่เดนมาร์กก็ไปกับท่านแล้วก็ไปติดตั้งดาวธรรมที่บ้านพี่กัลยาณมิตรเขาติดต่อไปค่ะค่ะเขาก็
อืม
พี่พี่เขาเขาก็หาทีมเก่งมากเขาเป็นคนคุยเก่งค่ะแต่เราเป็นคนคุยไม่เก่งก็โอเคค่ะพี่พี่ไปที่ไหนโอเคค่ะแล้วก็บอกพ่อบ้านก็เขาก็โอเคกับเราด้วย
อื
ค่ะ
ม แล้วไปสร้างความสว่างไสวติดจานดาวธรรมนี่เยอะไหมคะ ในเดนมาร์กเนี่ยค่ะ
ก็เยอะค่ะช่วงนั้นค่ะก็เยอะ
อืม ก็คือหลายประมาณเป็นหลักสิบหรือว่าหลักร้อยคะกับการทำหน้าที่ตรงนี้
ประมาณ ก็ประมาณ ไม่ถึงหลักร้อยค่ะไม่ถึงหลักร้อยค่ะ
อืม โอ้แต่ก็ถือว่าเยอะนะคะ
ค่ะ
ถ้าเป็นตัวเลขของชาว
ค่ะค่ะก็ถือค่ะ
ท้องถิ่นที่ได้มีโอกาสไปทำหน้าที่ตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
รู้สึกยังไงบ้างคะพี่วันการที่เราได้มีโอกาสไปโอ้โหนำเรื่องราวดีๆแบบนี้ไปสู่บ้านของแต่ละคนเนี่ยค่ะ
ค่ะ รู้สึกปลื้มค่ะไปแต่ละที่ก็ มีความสุขหัวใจนี่พองเลยค่ะเพราะว่าเราได้
อืม
ทำให้เขาแบบว่าได้เห็นธรรมะของหลวงพ่อ
อืม
เห็นแบบคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดย แท้จริงเลยค่ะ
อืม
ก็เลย เราแบบว่า ส่วนหนึ่งที่เราเราได้ช่วยเรามีความปลื้มปิติมากค่ะแล้วทุกครั้งที่ขับรถไปเราก็ไม่ใช่ว่าเก่งในด้านขับรถขับถูกขับผิดก็
อืม อืม
เลี้ยว
<chuckles>
<laughs> นั่นแหละค่ะ
อืมแต่ก็พยายามกันไปกันนะเพื่อที่จะ
ไปเวลา ค่ะค่ะค่ะ
ไปนำแสงสว่างไปสู่ใจของชาวเดนมาร์กเนี่ยนะคะหลายหลังคาเรือนเลย
ค่ะ ค่ะค่ะ
ทีนี้ค่ะอยากจะสอบถามถึงเรื่องของการสร้างวัดบ้างอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้พี่วันรู้สึกว่าอยากที่จะสร้างวัดในพระพุทธศาสนาที่เดนมาร์กอะคะ
ค่ะ เราก็อยากให้คนที่คนไทยที่อยู่ที่นี่เขาได้ทำบุญค่ะกับเนื้อนาบุญค่ะเพราะว่า
อืม
เราทำแล้วเราก็มีความสุขมีความปลื้มแล้วแบบว่า
อืม
บุญที่แบบ เราเหมือนกับขาดหายไปใช่ไหมคะนานแล้วทีนี้พอมาเจออย่างนี้แล้วว่ามันสิ่ง
อืม
เราอยากให้คนอื่นเขาก็ได้สัมผัสความสุขอย่างนี้กับเราด้วยค่ะก็เลย
อื ม
เราก็แบบบอกพ่อบ้านว่าวันนี้เป็นบุญใหญ่นะนั่นเลยเราต้องช่วยเพราะว่าถ้าคนเขาได้มาดู DMZ อะไรอย่างนี้เขาก็ได้นั่งสมาธิดูฟังธรรมะจากหลวงพ่ออย่างนี้เขาก็จะได้มีปัญญาค่ะ
อืมในมุมมองของพี่วันพี่วันมองว่าพระพุทธศาสนา
ค่ะ ค่ะ
หรือวัดเนี่ยมีความจำเป็นขนาดไหนกับคนไทยในต่างแดนคะ
ค่ะ ค่ะ มีความจำเป็นมากค่ะเพราะว่า ทำให้เรามีที่เป็นที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเราค่ะเพราะว่าถ้าเรามีปัญหาอะไรนี้แบบเราพอเรามาเข้าใจธรรมะหรือเราก็จะเอาไปใช้ในชีวิตประจำวันแล้วกับที่ทำงานได้เลยค่ะแบบเราไม่ต้องไปพึ่งจิตวิทยาที่ไหนเลยค่ะเพราะว่าเราสามารถเอามาใช้ชีวิตประจำวันก็คือว่าเราเอามานั่งสมาธิค่ะที่หลวงพ่อท่านสอนว่าหยุดเป็นตัวสำคัญค่ะ
อืม โอ้ โอ
ค่ะ
้
ค่ะนั่น
โอ้โหพอพี่วันอธิบายแล้ว
ก็สิ่งที่สำคัญมากค่ะ
อืม
ที่ทำให้ทุกคนแบบ เกิดประกายค่ะเพราะทุกสิ่งปัญหาทุกอย่างเมื่อเราหลับตาแล้วก็เข้าไปอยู่ไปหาความสุขภายในตัวเอง ก็คือว่าส่งประกายทุกอย่างค่ะปัญหาอะไรก็จะคลี่คลายค่ะ ค่ะ
อืม อืมพอฟังแล้วก็รู้สึกว่า
เพราะเมื่อ ค่ะใช่เพราะเหมือนกับหลวงพ่อว่า
มันมันมันมีความสำคัญมันมีความสำคัญเพราะว่า
ค่ะ ค่ะ
เพราะเราก็ต้องใช้ชีวิตประจำวันในการที่จะต้องต่อสู้กับเรื่องต่างๆมากมายแต่อะไรที่มันจะ
ใช่ใช่ ค่ะ
สร้างกำลังใจให้กับเรานั่นก็คือการปฏิบัติธรรมหรือว่าการนั่งสมาธินี่แหละ
ค่ะทำ ค่ะปฏิบัติธรรมทุกวันค่ะค่ะ
อืม
นั่นปฏิบัติธรรมทุกวันแล้ว พอ สิ่งที่ตอนนั้นที่ที่นั่งสมาธิแบบอื่นที่ที่เราไม่ได้รับใช่ไหมคะก็คือว่าพอเรามาเข้าในพระพุทธศาสนาเราได้รู้ทานศีลภาวนานี่
อืม
แบบว่าลึกซึ้งและทำให้เราเนี่ยมีแรงบันดาลใจมากขึ้นว่าโอ้ แล้วเราจะรู้ใช่ไหมว่า แต่ละคนนี่มัน มีกรรมแต่ละคนต่างกันมาแล้ว เราก็ เราดูโอ้อันนั้นคือคำตอบที่แบบ มันทำให้เรากระจ่างเลยค่ะ ค่ะช่วยทำให้เรามีกำลังใจในการที่จะสร้างความดีค่ะ และช่วยเหลือผู้อื่นมากขึ้นค่ะ
โอ้โหนะคะเห็นบอกว่าเรื่องราวของการช่วยเหลือผู้อื่นเพราะว่า พี่วันสร้างวัดในแต่ละวัดอยากให้เล่าหน่อยว่าการที่บุกเบิกสร้างวัดในแต่ละวัดหาทีมหาที่หาทุนเนี่ยมันต้องใช้วิธีการอย่างไรหรือบรรยากาศมันเป็นยังไงบ้างคะ
บรรยากาศใช่ไหมคะเพราะตอนตอนแรกก็แบบ ตอนแรกก็ที่พี่พี่กัลยาณมิตรเขาหาเอ่อ ช่วยบอกบุญคนอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะก็รวมตัวกันแล้วทีนี้ก็ หลวงพ่อท่านได้ส่งให้เอ่อพระอาจารย์ประคองศักดิ์มาใช่ไหมคะแล้ว ก็โชคดีมากค่ะแล้วก็ท่านได้มา แบบมาหาทีมแล้วก็การที่ท่านหาได้ ท่านมีความอดทนมากค่ะนั่นแหละเห็นการ แบบมันไม่ใช่ง่ายๆค่ะแต่พอแต่ทุกครั้งที่เราแบบบอกบุญคนนี้เราก็มีความสุขค่ะ
อืม อืมมีความสุขที่ได้ร่วมสร้างวัดนะคะ
ค่ะ ค่ะ
โอ้
ค่ะ
นะ
แล้วเยาวชนคนรุ่นหลังเขาก็จะได้รู้
อืม
หลักการพระพุทธศาสนาด้วย
อืมนะคะ
ที่จะที่เขาจะได้ใช้ในการดำเนินชีวิตประจำวันค่ะ
อืม อืม
ค่ะ
นี่ค่ะมาพูดถึงเรื่องราวของกิจกรรมที่พี่วันเองได้มีส่วนร่วมในการช่วยเผยแผ่พระพุทธศาสนาวิชาธรรมกายเนี่ยนะคะได้ไปทำหน้าที่อะไรยังไงบ้างคะตรงนี้
ค่ะ ก็ก็เวลา เวลามีเอ่อมีกิจกรรมที่วัดใช่ไหมคะก็ก็ได้มาช่วย มาช่วย พระอาจารย์ค่ะ นั้น ก็ ช่วยดูแลช่วยต้อนรับคนที่มาวัดค่ะ
อืม อืม
เพื่อให้เขามีความประทับใจแล้วก็เราก็อธิบายบอกเขาค่ะ ว่าเป็นยังไงค่ะ
อืมส่วนใหญ่อย่างที่เห็นในภาพก็คือชาวท้องถิ่นเนาะได้มีโอกาสมาวัดกันเยอะเลยตรงนี้เขามีความสนใจอะไรคะเขาถึงแบบอยากที่จะมา
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มาวัดอะค่ะ
เขาอยากเรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธของเราว่าเป็นยังไง เพราะเวลาเขามาเขาได้สัมผัส แล้วเขาจะรู้สึก มีความสุขมาก แล้วเขาจะได้เอาไปพูดต่อๆ กับลูกหลาน แล้วก็ชวนเพื่อนฝูงมาค่ะ
อืม
นั่นแหละ เพราะว่าเขามาแล้วเขาได้นั่งสมาธิพระอาจารย์ค่ะ
อืม
นั่น ก็
อืมนะคะ
ก็ได้เรียนรู้ว่าการถวายผ้าไตรยังไง ตักบาตรยังไง พระอาจารย์ท่านแบบว่าอยากให้เขาได้เห็นวัฒนธรรมของเราแล้วเขาก็ได้เรียนรู้ซึมซับไปด้วยค่ะ
อืม
ค่ะ
ทีนี้เห็นบอกว่าเขาได้มีโอกาสมาฝึกสมาธิแล้วตรงเนี้ยค่ะสมาธิกับชาวท้องถิ่นที่นั่นเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะค่ะ ก็ ก็ ก็ตอนนี้ก็คือว่า มีความสนใจมากค่ะ
อืม
ก็คือว่าก็มีแต่ละชมรมเขาก็ติดต่อมาค่ะ เด็กนักเรียนก็ค่ะ พวกครูเขาก็ติดต่อมาให้นักเรียนมา มาดูค่ะ มาเยี่ยมชมวัดเรา แล้วก็เขาก็ได้นั่งสมาธิไปด้วย ครูก็ชมมากเลยค่ะ แบบว่าอุ๊ยดีจริงๆที่ได้มาสัมผัสจริง
อ๋อ
อย่างนี้ นั่นแหละ เพราะว่าถ้าฉันสอนที่โรงเรียนนะ ฉันก็ สอนไม่ได้เหมือนที่นี่ ที่นี่
อืม
คือว่ามาใช่เลยทุกอย่าง เพราะว่ามาแบบ เพราะว่าเราจะสอนวัฒนธรรมชาวพุทธให้ให้เด็กๆเรียนรู้ใช่ไหมคะ แบบว่าเด็กก็มีความตื่นเต้นแบบว่าดีใจค่ะ
อืม
นั่นแหละ
อืม
แบบสิ่งแปลกใหม่ที่เขาไม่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 รู้ไม่เหมือนที่เขาเรียนที่โรงเรียนครูก็ไม่สามารถที่จะอธิบายเข้าใจได้ค่ะ พอมาอย่างนี้ก็คือว่าใช่เลยค่ะ
อืม อืมเห็นภาพ
แล้วมาเจอ มาเจอค่ะมามาเจอเอ่อพระจริงๆด้วยค่ะนั่นค่ะ
อืม โอ้โหนะคะแล้วเวลาเด็กๆเอ่อเยาวชนเนี่ยนะคะเข้าไปที่วัดแล้วพี่วันแนะนำอะไรยังไงเขาบ้างคะเพื่อให้เขาได้เรียนรู้วัฒนธรรมชาวพุทธอะค่ะ
ก็ก็เด็กผู้หญิงก็ก็คือว่าเราจะให้เขานั่งเออก็มีส่วนหนึ่งที่เด็กผู้หญิงนั่ง
อืม
แล้วก็เด็กผู้ชาย แล้วก็ผู้หญิงเราก็ใส่ผ้าขาวให้เขาข้างหน้าเขาก็จะถามว่าทำไมต้องใส่อย่างนี้อะไรอย่างนี้ เราก็อธิบายบอกเขาค่ะ
อืม
ว่าก็คือว่าเราตรงนี้เราก็สุภาพอะไรอย่างนี้ค่ะ ก็คือ
อื
ค่ะ
มนะคะเห็นมี
ค่ะเขาก็เขาค่ะ
ใน มีการวัดไหว้ด้วย
แล้วพอเสร็จค่ะ
อ่า
ค่ะสอนการไหว้แล้วก็ ถวายดอกไม้พระอาจารย์ค่ะ แล้วก็ถวายผ้าไตรแล้วก็กรวดน้ำค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้แล้วอย่างนี้เวลเวลาเด็กๆได้มีโอกาสมาศึกษาเรื่องราวแบบนี้เขาเขารู้สึกยังไงบ้างคะหรือว่าสิ่งที่เขาแบบได้รับซึมซับไปเนี่ยมันมันมันมีเรื่องอะไรบ้างคะ
ก็ก็เรื่องก็คือว่าทำให้เขาได้เรียนรู้วิธีการนั่งสมาธิค่ะ ที่ถูกต้องค่ะ แล้วก็เขาก็เด็กบางคนเขาก็นั่งมีประสบการณ์ที่ดีค่ะ
อืม
นั่นค่ะ นั่นแหละ มีความสุขบางคนก็บอกว่านั่งแป๊บเดียวเหมือนกับ
อืม
เออเขาบอกว่าเหมือนกับว่าอะไรอ่ะ ตัวหายอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
ค่ะ
โอ้โหนะคะก็มีความสุขกันไปในการทำหน้าที่เผยแผ่แล้วก็เด็กๆที่เขาได้มีโอกาสมาหรือว่าชาวท้องถิ่นก็ได้มีโอกาสมาสัมผัสกับความสุขจากการนั่งสมาธิแบบนี้บ้าง
ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ค่ะค่ะ
ทีนี้ต้องมาถามพี่วันบ้างในส่วนของการปฏิบัติธรรมเพราะว่าเริ่มแรกเดิมทีเลยก็คือรักในการปฏิบัติธรรมมาตั้งแต่ไหนแต่ไรพอได้มีโอกาสมาปฏิบัติธรรมแบบนี้แล้วเนี่ยชีวิตมันดีขึ้นยังไงบ้างหรือว่าการที่มารวมกันนั่งสมาธิมาวัดมาสั่งสมบุญร่วมกันเนี่ยมันมีความสุขยังไงบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือว่าก่อนที่ ก่อนที่ยังไม่ได้เข้าวัดใช่ไหมคะ ชีวิตก็คือว่า ก็คือว่าใจร้อน
อืม
ค่ะ ก็คือว่า <chuckles> แบบว่าถ้าอะไรไม่ถูกใจนี่ก็ไม่ได้เลยค่ะ นั่นแหละ พอ พอเราได้มาสัมผัสนี้มากขึ้นก็คือทำให้เราใจเย็นลงค่ะ นั่นแหละ ก็คือไม่ ไม่แบบว่ากรี๊ดค่ะ นั่นค่ะ
อืม
ค่ะ
ใจเย็นลง
แบบว่า ค่ะ ค่ะ แบบว่าเราก็ตรึกตรองก่อนที่จะคิดก่อน รู้จักคิดก่อนค่ะ
อืม
อืม
ก็คือรู้จักคิดก่อนทำอืมค่ะ
แล้วที่ทำงานค่ะ ค่ะ ที่ทำงานก็คือว่าเข้ากับคนที่ทำงานได้ดีค่ะ ค่ะ ก็คือว่าเราก็เราได้เรียนรู้สมาธิแล้วเราก็เวลาเราทำงานเราก็แบบเราก็มีสมาธิข้างในด้วยค่ะ
อื
ค่ะ
มอืมมันช่วยมันช่วยในการทำงานยังไงได้บ้างคะพี่วันอยากให้พี่วันได้อธิบายเผื่อสมาชิกซูมได้มีโอกาสนำไปปรับใช้กับตัวเองบ้าง
แบบเราไม่ต้องที่จำเป็น ค่ะ ก็คือว่าเราก็ไม่ ก็คือว่า เออเราก็ใช้กับเอาไปใช้ในที่ทำงานก็เพื่อนเรามีหลายระดับที่ทำงานใช่ไหมคะ ก็สิ่งไหนที่ให้อภัยเพื่อนร่วมงานได้เราก็ให้อภัยเขา ก็คือว่าเราก็ไม่ ไม่ค่ะ นั่นแหละ ทำตัวสบายๆค่ะ นั่นแหละ ไม่ต้อง ไม่ต้องที่จะไปหนีอะไรมากค่ะ
อืมก็คือพูดง่ายๆว่า
ค่ะ
อารมณ์ดีอารมณ์เย็นอารมณ์เดียวให้อภัยกับทุกๆคนแล้วก็จะอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข
อะไรค่ะ ค่ะ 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 ค่ะ
อื นะคะชีวิตของพี่วันก็มีความสุขเพราะว่าเห็นได้จากใบหน้าของพี่วันเลยเนาะระหว่างที่เล่าไปเนี่ยก็ยิ้มไปตลอดเลยนะคะในการเล่าเรื่องราวต่างๆเพราะรู้เลยเลยว่ามีความสุขจริงๆจากการนั่งสมาธิการปฏิบัติธรรมแล้วก็ให้โอกาสตัวเองเดินทางมาในเส้นทางนี้นะคะทีนี้ต้องถามเลยนะคะว่าความรู้สึกจากใจเลยนะว่าพอตัวเองได้มีโอกาสมาในเส้นทางนี้แล้วพาทุกๆคนได้ทำหน้าที่ตรงนี้ความรู้สึกจากใจค่ะว่าวัดพระธรรมกายได้ให้อะไรกับพี่วันแล้วก็ครอบครัวบ้างคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ ค่ะ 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 ก็คือว่าวัดพระธรรมกายให้ กราบขอบพระคุณ เอ่อปูชนียาจารย์ทุกท่านแล้วก็ แล้วกราบขอบพระคุณหลวงพ่อทั้งสองที่ ที่ให้ ลูกมีวัดที่เดนมาร์กค่ะเพราะถ้าไม่มีท่านพวกเราก็ไม่มีวัดที่นี่ค่ะแล้วชีวิตของลูกก็ หลังจากเข้าวัดก็คือว่าเหมือนได้ชีวิตใหม่ค่ะ ก็ทุกสิ่งทุกอย่างก็ สองร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยค่ะ นั่นค่ะ ก็คือเราทางเราได้ทั้งทางโลกและทางธรรมค่ะก็คือไม่มีอะไรที่จะต้องมาสงสัยเลยค่ะแล้วทำให้การดำเนินชีวิตเรา เป็นในทางที่ มั่นคงค่ะ
อืมก็คือมั่นคงในเส้นทางที่จะ
ค่ะ
สร้างความดีแบบนี้ต่อไปนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่มีกำลังใจและมีพลังใจที่จะสร้างความดีให้
และในส่วนข้อ อืม ค่ะ
แล้วก็อยากให้ชาวโลก ค่ะที่เหมือนหลวงพ่อบอกว่าเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วยค่ะ
อืมนะคะ
คำนี้ ค่ะอยู่ในหัวใจตลอดค่ะใช่ค่ะ
อยู่ในใจตั้งแต่วันแรกอืมจนกระทั่งวันนี้เลยนะคะ
ค่ะ
ในส่วนข้อคิดข้อธรรมหรือว่าเป้าหมายต่อไปที่พี่วันบอกว่า
ค่ะใช่ ค่ะ
เนี่ยเมื่อเราสว่างโลกก็สว่างด้วยเนี่ยจะวางเป้าหมายต่อไปในชีวิตของตัวเองยังไงคะ
ค่ะ ก็คือว่าก็คือว่า ช่วยงานพระพุทธศาสนาค่ะ ต่อไปค่ะนั่นแหละค่ะจน ตราบสิ้นลมหายใจค่ะ
โอ้โหนะคะวันนี้เรื่องราวดีๆมากๆเลยนะคะที่ได้มีโอกาสมาฟังความในใจแล้วก็ความสุขที่เกิดขึ้นจากการที่ได้มีโอกาสเปิดโอกาสให้กับตัวเองมาสัมผัสกับพระพุทธศาสนาสัมผัสกับการนั่งสมาธิปฏิบัติธรรมแบบพี่วันแบบนี้นะคะวันนี้ขอบคุณค่ะคุณมณีวรรณ
ค่ะ
แก้วกาญจน์ มิคเคลเซ่นนะคะที่ได้มีโอกาสมาเป็น Zoom Idol ให้กับเราขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
คำที่อยู่ในใจนะคะของพี่วันตลอดมาตั้งแต่วันแรกจนถึงวันนี้นะคะสามสิบหกปีนะคะที่พี่วันได้มีโอกาสมารู้จักกับวัดมาสั่งสมบุญแบบนี้แล้วก็ตั้งใจที่จะทำความสว่างไสว ไม่ใช่เกิดขึ้นแค่กับตัวเองนะคะอยากทำความสว่างไสวให้เกิดขึ้นกับโลกใบนี้ด้วยนะคะวันนี้นะคะรายการ Zoom Idol ได้รับเรื่องราวดีๆมากๆเลยเพราะว่าสมาชิกท่านใดนะคะนำเรื่องราวแบบนี้ไปปรับใช้แล้วมีความสุขก็อย่าลืมมาแชร์กันได้นะคะวันนี้ลาทุกท่านไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ